ย่างหมูติดมันจ้า สิกินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง มากินกับคุณยายเด้อจ้ะเด้อ ปูนาน้อยจ้า ชุบแป้งทอดเด้อ ลงครั้งเดียวหมดเลย กำลังเหลืองอ๋อยเลยค่ะ ปูชุบแป้งทอด ปูนาเด้อจ้ะเด้อนี่ เพิ่งทอดสุกจ้า หมูย่าง อันนี้แกงหน่อไม้น้องเอามาส่งเมื่อกี้กี้นี่จ้ะ อันนี้ตำมะฮุ่งตำเองจ้า ผัดหมี่ซื้อมาเด้อพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวเที่ยงนำคุณยายค่ะ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันยามมื้อเที่ยงเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวเที่ยง มาร่วมง่ายนำคุณยายเด้อจ้า ผักแปะอันนี้กินกับแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ส่วนตำบักหุ่งนั่นกินกับผัดหมี่ กับต้นหอมนี่ค่ะ เข้ากันเข้ากัน เนื้อหมูนี่ชิดซ้ายไปเลยค่ะ ปูนาทอดกรอบ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ